สวัสดีครับ ผมใหม่ที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์หรือ online marketing นะครับ วันนี้เรามีหัวข้อการแก้ปัญหาเกี่ยวกับ Facebook หลาย ๆ รูปแบบมาให้ทุกคนฟังและดูกัน การแก้ปัญหามีอะไรบ้างบล็อกของ Facebook มีกี่รูปแบบ วันนี้เรารวบรวมไว้ที่วิดีโอนี้ได้เลย ผมขอแนะนำตัวก่อนเลยแล้วกันนะครับ ผมใหม่ที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์ ปัจจุบันนี้เรารับทำการตลาดออนไลน์ ในเรื่องของรูปแบบเพจกลุ่ม Facebook ส่วนตัว YouTube Google Ads TikTok Line โอ เอ Line Business แล้วก็เป็นโค้ชด้านการตลาดออนไลน์ แก้ปัญหาไลฟ์สดเพจติดแดง แก้ปัญหาการมองเห็นทุกรูปแบบของ Facebook แล้วก็การมองเห็นเกี่ยวกับออนไลน์ต่างๆ การขยายสินค้า การขยาย product การวางแผนธุรกิจ การวางแผนการตลาดออนไลน์ว่าทำยังไงบ้าง ถึงจะเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับ รวมไปถึงปัจจุบันนี้เราก็ยังรับแก้บล็อกแก้แบนบัญชี Facebook แฟนเพจติดเหลืองติดแดง แก้บล็อก Facebook แก้บล็อก ไอ จี หรือแก้บล็อกปัญหาเกี่ยวกับเมลต่างๆด้วยนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ มาถึงหัวข้อเลยแล้วกันนะครับ หัวข้อวันนี้คือรวบรวมข้อมูลและวิธีการแก้ปัญหา Facebook ทั้งหมด แปดสิบ รูปแบบมาที่หัวข้อแรกเลยนะครับ หลายๆ คนน่าจะเจอกันบ่อยมาก และอาจจะทำให้หลายคนปวดหัว รวมไปถึงอาจจะเสียดาย หรืออาจจะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น นั่นก็คือการบล็อกปิดบัญชี Facebook หรือการล็อกบัญชีถาวรนั่นเอง ที่เจอกันบ่อยมาก กลับมาดูผลการตรวจสอบได้ที่นี่ ใครเจอแบบนี้ สัญลักษณ์แบบนี้ข้อความแบบนี้ให้สันนิษฐานไว้เลย นั่นคือบล็อกเพื่อปิดบัญชีบล็อกเพื่อล็อกบัญชี และอาจจะแก้ได้หรือไม่ได้สำหรับตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่ากลับมาดูผลการตรวจสอบได้ที่นี่ เป็นการไม่บอกระยะเวลากำหนดกลุ่มเป้าหมาย หรือวัตถุประสงค์ของ Facebook แต่แจ้งแค่ว่าให้ดูผลการตรวจสอบเท่านั้น ซึ่งในกรณีนี้ผมแนะนำเลยว่าต้องรีบตรวจสอบแก้ไขให้เร็วที่สุด อย่าบอกว่ารอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว ก็มีหลายคนที่โชคดี แต่หลายคนก็โชคไม่ดีเช่นกัน ในรูปแบบนี้ควรแก้บล็อกให้ไวที่สุดก็สำหรับวิธีการนี้สอบถามเพิ่มเติมทักเข้ามาดูได้ อันนี้ผมขอบอกก่อนนะครับว่านี่คือรูปแบบบล็อกปิดบัญชี สอง การใช้การตรวจสอบสำหรับเขาไม่ได้แจ้งระยะเวลา ไม่ได้แจ้งกลุ่มเป้าหมาย ไม่ได้แจ้งอะไรเลย แค่บอกว่ามีการใช้การตรวจสอบสำหรับถ้าเด้งข้อความนี้แน่นอนเลยครับว่ามีโอกาสสูงที่จะถูกบล็อกปิดบัญชี หรือล็อกบัญชีให้ไม่สามารถใช้งานได้ และโอกาสการแก้ไขอาจจะน้อยมากก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าอันนี้ต้องรีบแก้ไขให้ไวที่สุด อย่ารอระยะเวลายิ่งนานโอกาสตรวจสอบแก้ไขยิ่งน้อยลงครับ ต่อมาสำหรับหัวข้อคุณไม่เห็นด้วยกับคำตัดสิน หัวข้อนี้เจอบ่อยมากๆ เพราะเป็นบล็อกมาตรฐานบล็อกเพื่อปิดบัญชีบล็อกไม่กำหนดระยะเวลาแค่เขาแจ้งว่าอาจจะใช้เวลาในการตรวจสอบเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นการบล็อกแบบนี้ไม่มีการกำหนดระยะเวลาแบบนี้ต้องรีบตรวจสอบแก้ไขให้ไวที่สุด เพราะไม่เช่นนั้นคุณอาจจะเสีย Facebook ของคุณไปได้ง่ายๆเลยครับ ต่อมาเราได้รับข้อมูลของคุณแล้ว ไม่มีอะไรแจ้งเตือนกดให้ย้อนกลับกดให้ออกจากระบบเป็นยังไงครับ แบบนี้คุณจะทำอะไรได้ จริงๆเรายังมีโอกาสตรวจสอบแก้ไขได้ แต่เป็นบล็อกรูปแบบปิดบัญชีถาวร หรืออาจจะบล็อกบัญชีล็อกระยะยาวก็ได้ แบบนี้ต้องตรวจสอบแก้ไขให้ไวที่สุด เพราะยิ่งช้า Facebook ยิ่งมองว่าคุณถูกบล็อกแล้วทำไมไม่ยืนยันไม่มีการติดต่อกลับมาเพื่อแก้ไขหรือตรวจสอบ คุณอาจจะมีเจตนากระทำผิด เพราะฉะนั้นปิดบัญชีถาวรเลยดีกว่าก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นรีบทักให้ไวที่สุดครับ ต่อมาบัญชีนี้จะถูกปิดใช้งานภายใน สามสิบ วัน เห็นไหมครับ ระยะเวลา แต่จริงๆมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับ ผมขอบอกคุณว่าการปิดบัญชีถูกปิดใช้งานภายในระยะเวลาที่กำหนด สามสิบ วัน อันนี้มีโอกาสอยู่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าที่เราทำมาทั้งหมดนะครับยังสูงอยู่เพราะฉะนั้นต้องรีบตรวจสอบแก้ไขไม่ใช่รอไปเรื่อยๆครับยิ่งลดเวลาโอกาสยิ่งน้อยลงสำหรับวันนี้ผมใหม่ที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์แล้วเรามาติดตามวิดีโอถัดไปในการบล็อกฟีเจอร์กันได้เลยครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ